สวัสดีค่ะ Daily Gizmo วันที่สองเอ่อที่อัปโหลดคลิปวิดีโอ แต่ว่าเป็นวันที่ สาม ในงานของเปิดตัว Central Plaza Chaengwattana เมื่อวานพูดไปแล้วหุ่นยนต์ สาม ตัวมี Pleo ไปมี Sapien นะคะ แล้วก็มี อาร์ เอส Media เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูต่ออีกสัก ห้า ตัวแล้วกัน ดูให้หมด อยู่ตรงนู้นไป อ่า ไปยัง Rex the Dog ตัวนี้ ก็เป็นหุ่นยนต์สุนัขจอมซ่าจริงๆ เคยถ่ายลงไปในคลิปใน buzz idea dot tv ไปแล้ว ก็เป็นหุ่นยนต์หมากระป๋อง ซึ่งก็มีฟังก์ชันต่างๆ เช่นการแสดงพฤติกรรมให้โกรธอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็ทำนิสัยกวนๆ ตาเล่น slot machine ได้ ไม่พูดเยอะละเพราะตัวนี้เคยพูดไปเยอะแล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่เคยเล่นเลยนะคะหุ่นยนต์ R two-D2 เป็น Interactive Robot ตัวนี้ที่อยากเล่นมากๆเลย ยังไม่ได้เอาออกมาจากตู้กระจกได้เล่นเลย ก็พูดคุยได้เดินได้แล้วก็ตอบโต้ด้วยคำสั่งจากเสียงของเราได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็น voice command นั่นเองนะแล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยดูจากคลิปของเมืองนอกมันหมุนศีรษะไปได้รอบๆ แล้วก็เวลาเราพูดคำว่า Darth Vader มันจะทำท่าแบบตกอกตกใจอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเคลื่อนที่หลบสิ่งกีดขวางได้ด้วยระบบโซน่าเป็นระบบคลื่นเสียงนะคะ แล้วก็อินฟราเรดได้ด้วย โปรแกรมอื่นๆก็เดี๋ยวขอลองเล่นดูก่อน เดี๋ยวจะเอามาฝากอีกที ก็ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยตัวนี้ก็พูดไปแล้วในคลิปของ Buzz Idea หุ่นยนต์ Wall-E นั่นเอง ก็มาคู่กับ iDance Wall-E แต่ว่าไอตัวนี้มันเล่นอิสระ มันได้เลยก็พูดได้แล้วก็เคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางด้วย มือก็หยิบจับอะไรหมุนได้รอบเลยค่ะ ฟังก์ชันน่ารักน่ารักแล้วก็เต้นกระจาย พูดไปแล้วเยอะแล้วเหมือนกัน โอ้ย Tribot นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงพูดไปเยอะแล้วเหมือนกันขยับไปเลยแล้วกันเนาะ ก็เป็นหุ่นยนต์ที่เล่นช่างคุยนะ เดี๋ยว ส่งลิงก์ไปให้ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูตามลิงก์ที่ขึ้น อ่ะ ก็หุ่นยนต์ I-sobot ตัวนี้ก็มาของทาง Amor Hobby Shop ก็มาสามรุ่นจริงๆแล้วมีอีกเยอะเลยอยู่ข้างหลังนะคะ แต่ว่าเอามาโชว์ในตู้กระจกสองรุ่น รุ่นนี้ก็เหมือนกันจริงๆสองรุ่นที่เอามาโชว์คล้ายๆกันเลยอ่ะ คือแสดงท่าทางประมาณร้อยรูปแบบ แล้วยังมีprogramming อื่นๆอีกที่เขาบอกว่าจะเพิ่มขึ้นมาได้เช่นพวกการเล่นกีตาร์แอร์กีตาร์แบบนี้ แล้วก็เลียนแบบตัวละครในหนังอะไรแบบนี้นะ แล้วก็สามารถจดจำคำสั่งเสียง ซึ่งก็มีปฏิกิริยาโต้ตอบได้ทั้งหมดประมาณสิบคำสั่ง นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คนก็ชอบเยอะเหมือนกัน เพราะว่า กระโดดแบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะตีลังกาไปซ้ายไปขวาไปข้างหน้าได้ด้วย น่ารักดี อ่ะตัวสุดท้ายเลยตัวสุดท้ายเลย ตัวนี้ Roboraptor เป็นหุ่นยนต์ที่ หลาย ๆ คนชอบเพราะว่าเห็น Pleo เขาใจดีเกินไป Roboraptor นี่จะเป็นแบบรุ่นพัฒนาแล้วจะแบบว่าออกดูเป็นกลไกกลไกมากขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะดุดุของตัวว่าตัวที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาเขาบอกว่ามันจะมีพวกอินฟราเรดในการมองเห็นที่ตาซูมที่ตาเลย ที่ข้างหน้าเขานะคะ ตรวจจับสิ่งของที่เข้ามาใกล้ตัวได้แล้วก็กรามมันเนี่ยจะแข็งแรงมากๆ ก็ รูปแบบการบังคับเนี่ยเหมือนกับวิดีโอเกม แล้วก็ตั้งโปรแกรมได้ประมาณ สี่สิบ รูปแบบ
ที่ Central Plaza Chaengwattana แห่งนี้ค่ะ
ก็จะออกเป็นแนวนักล่านิดนึงตรงข้ามกับนีโอเลย เอาละ หมดแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามไปไล่ถ่ายทีละคลิปแล้วกันนะคะ ชอบอะไรยังไงก็บอกด้วยแต่ว่าเดี๋ยวต้องตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสิบแปดของวันที่สามวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า เดี๋ยวไปปฏิบัติหน้าที่ก่อน